ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคำสำหรับคำแรงนี้เนาะค่ะเนาะเป็นแรงของวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 เนาะค่ะเนาะสำหรับแรงนี้นะคะแอดจะมาพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขแนวทาง สายด่วนพิเศษนะคะสายด่วนพิเศษที่แอดได้นัดหมายท่านผู้ชมเว้าไว้ว่าแอดจะติดตามตัวเลขแนวทางสายด่วนมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะเขาบ่เขาอย่าว่ากันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าตัวเลขแนวทางชุด3ตัวเม็ดเดียว ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมจะแยกจาก3ตัวเป็น2ตัวก็ได้คือจังเที่ยวที่แล้วแยกเป็น2ตัวก็คือ50กับ00พอเลข3ตัวแอดเอามาใส่เสียดายบ่มี40เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะโอ้บ่มี450เอาตั้งแต่550มาใส่เอาเที่ยวนี้ต้องหมานค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อแลงนี้ทุกท่านทุกคนต้องโชคดีนะคะแอดเดี๋ยวตัวเลขแนวทางสายด่วนมาฝากท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะว่าตัวเลขแนวทางสายด่วนพิเศษเที่ยวนี้ท่านผู้ชมสิมักสิชอบนำบ่นะคะถ้ามักถ้าชอบกระจัดถ้าขัดกระพานค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่เป็นหยังเพราะว่าตัวเลขแนวทางมีทุกจันทร์พุธศุกร์นะคะเมื่อแรกนี้หลังจากตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาออกไปแล้วแอดก็จะสรุปรัฐบาลไทยฝากท่านผู้ชมแขนๆว่าวันอาทิตย์นี้เราต้องมีเฮเนาะค่ะเนาะวันอาทิตย์เราต้องมีเฮเอาก่อนอื่นไปเมืองสายด่วนลาวพัฒนาซะก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะไปดูสายด่วนลาวพัฒนาก่อนนะคะเชิญเลยค่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะหลังจากตัวเลขแนวทางเที่ยวที่แล้วออกไปที่58 60 45นะคะตัวเลขแนวทางสายด่วนเฮาว่าสิได้โตดกับบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะมาดู750 050 350 250 550เลขออก045ถ้ามันว่า450ก็ได้โตดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาบ่เป็นหยังงวดนี้ไปใหม่เนาะค่ะเนาะงวดนี้เอาใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะงวดนี้เอาใหม่เดี๋ยวแอดมึงหลักร้อยก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะมึงหลักร้อยก่อนว่ามันมีตัวใดเอาค่ะท่านผู้ชมค่ะไปมึงตัวเลขแนวทางนำกันเนาะค่ะเนาะหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อย0กับ7บ่หลักร้อย0กับ7บ่เอามึงชุด3ตัว 863 กลับพร้อม หกประตูเลย 683 พร้อม ชุดสามตัวก็ตัดเล่นพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัดเล่นนำ 83 63 86 กลับด้วยนะคะ กลับด้วย กลับด้วยนะคะ ตัวเลขแนวทาง ตัวเลขแนวทางสายด่วนสำหรับมื้อนี้ ไปชนกับของสำนักใดบ่ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมค่ะ เบิ่งก่อน มีเลขชนบ่ ชนกับของเซียนเงิดคือ 86 ชนของหนุ่มร้อยเอ็ด 86 68 เอา นี่คือชนกัน นี่คือตัวเลขชน ชนกับของลุงหมานบ่ บ่ชน ชนกับของอาจารย์สารคามคือ 36 ชนกับของพ่อพรหมบ่ ของพ่อพรหมชนที่ 63 นะคะ ของพ่อพรหมชนที่ 63 ตัวเลขแนวทางเที่ยวก่อน สายด่วน 50 ถ้าผู้ใดอยากกันก็กัน สำหรับงวดนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เลขหลักร้อย หลักร้อย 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 บ่รู้ว่าชุดนี้สิเป็นบนหรือเป็นล่าง เพราะว่าเที่ยวก่อน 50 แอดคาดว่าสิเป็นบน แต่ผันไปเป็น 045 เนาะค่ะเนาะ เที่ยวนี้ 863 683 683 พร้อม 683 683 คันบ่เขียนไว้ให้ ค่ามันออกมามันบ่ชัดเจน ท่านผู้ชมค่ะ 863 683 นะคะ ชุดสองตัวตัดเล่นคือ 83 63 86 ส่วนตัวเลขแนวทาง ไผจะเอาไปจับคู่หลักร้อย แอดเน้น 86 นะ แอดเน้น 86 แอดเน้น 86 86 86 เที่ยวก่อนมันออก เดี๋ยวเบิ่งใส่กันก่อน เที่ยวก่อนออก 58 60 45 เที่ยวนี้ได้เลขมา 683 863 เอาท่านผู้ชมคะ ถ้าแอดสิเล่น แอดก็สิเล่น 586 563 0 สิมาบ่ หรือสิเป็น 0 ถ้า 0 ก็ 086 063 ถ้า 0 สิมาอีกนะคะท่านผู้ชมค่ะ มันก็บ่แน่ ตัวเลขแนวทาง ตัวเลขแนวทางไม่แน่ 4 เอาท่านผู้ชมคะ ตามนี้นะคะ ตัวเลขแนวทางสายด่วนนะคะ สายด่วน 863 683 ตัดเล่นคือ 83 63 86 ชุดสามตัวที่แอดมัก 586 58 563 086 063 มีแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาขอให้ทุกท่านทุกคน โชคหมานร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง เฮาต้องมีเฮไปพร้อมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมแชร์ไปเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ